คันนี้แนวทางการตกแต่งจะเน้นแบบเรียบหรูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler, I go. Got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, flow past, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับหมีพระนครนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น MU-X Active สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,174,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถของพี่เบญจวรรณซึ่งทางพี่เขามาได้มาออกรถมาขยับฤกษ์แล้ว คันนี้แนวทางการตกแต่งจะเน้นแบบเรียบหรูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตอนหน้านะครับ อย่างที่เราเห็น คันนี้ก็จะมีการติดตั้งกล้อง 360 ให้นะครับ นี่คือกล้องด้านหน้ารถนะครับ ส่วนในเรื่องของชายสเกิร์ตด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดของ มาสโตะครับ จะเป็นชุด MX ก็คือชุดใหญ่ของมาสโตะนะครับ ชุดนี้จะเน้น ไม่หวือหวานะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับ แล้วก็มีของผมเนี่ยจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์หน้าให้ 4 จุด เหมือนเซ็นเซอร์ตัวท็อปจากโรงงานเลยนะครับ มีการติดตั้งให้นะครับ บริเวณกระจัง 2 จุด บริเวณที่ตัวรถอีก 2 จุด นะครับ พร้อมสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ ในชุดของมาสโตะมีอะไรบ้าง คิ้วล้อครับ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วที่รับกับตัวชุดสเกิร์ต ส่วนตัวล้อเนี่ยลูกค้าขอที่จะเป็นล้อในตัวของ Ultimate นะครับ ก็คือสเปคเดิมโรงงานของ Ultimate จะเป็น 265 50 R20 นะครับ เป็นลายDynamic Rotor Blade ก็คือลายใบพัดตัวนี้นะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ กระจกข้างก็ถูกอัปเกรดด้วยกระจกไฟฟ้านะครับ พร้อมใส่กล่องพับให้กดรีโมทกระจกกลาง นะครับ นะครับ พร้อมติดตั้งกล้อง 360 ให้เช่นกันนะครับตัวนี้ ชุดเบ้ามือนะครับ อันนี้เพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นตัวสีดำเงานะครับ ลูกค้าต้องการแค่ตัวเบ้ารองอย่างเดียวนะ ไม่ต้องการตัวครอบอะไรพวกนี้นะครับกาบข้างทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นในชุดของมาสโตะรวมถึงครอบบันไดข้างนะครับ ตัวนี้ นะครับ อย่างที่เห็นล้อก็จะเป็นของ Ultimate ขอบ 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังในชุดของมาสโตะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเป็นสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ใหญ่นะครับ สีดำเงานะครับ ต่อมาจะเป็น ducktail ก็คือตัวคาดเอว คาดเอวตัวนี้ จริงๆผมมองว่าค่อนข้างดูดีนะ เพราะว่ามันดู ไม่หวือหวานะครับ และที่สำคัญคือมันสร้างให้ตัวเส้นสายเสน่ห์ของท้ายรถให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ คิ้วกรอบป้ายทะเบียนเป็นลาย Kevlar ครับ กันรอยนะครับ รวมถึงชายสเกิร์ตด้านหลังนะครับ เช่นกันด้านหลังก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับ เหมือนในตัวท็อปนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ประตูท้ายไฟฟ้า มีพระนครมีทุกคัน เดี๋ยวเตะเปิดให้ดูนะครับ เตะเปิด นะครับ ส่วนในภายใน ของโลกนิดนึงนะ ของเดิมคือลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีไวน์แดงนะครับ แล้วก็เป็นพรม 6D ดำตะเข็บทองนะครับ ตัดเข้ากัน ดูหรูหราดูมีอะไรมากขึ้น นะครับ ตัวนี้ ในส่วนประตูท้ายนะครับ สามารถกดปิดได้จากตรงนี้นะครับ ประตูท้ายเนี่ย มีทริคเล็กๆบอกเพื่อนแนะนำนิดนึงนะครับ ประตูท้ายจะมี2แบบนะไฟฟ้านะครับ อย่างของผมเนี่ยผมใช้แบบตรงรุ่นแบบ เรียกว่าไงแบบ แพงอะต้องบอกงี้ ตัวเปิดจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ก้านโช้คจะเป็นก้านยาวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เจอตัว ประตูท้ายที่ เรียกว่าราคาย่อมเยาวกว่า ราคาประหยัดกว่าเนี่ย ตัวมือเปิดตรงนี้จะเป็นปุ่มกลมๆนะครับ ตัวนั้นนะข้อเสียของมันคือมีการตัดต่อสายไฟตรงกรประตู นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีการตัดต่อสายไฟกรประตู เพราะฉะนั้นตัวนี้ เอาเรียนตรงๆเพื่อนต้นทุนสูงกว่านะครับ แต่ว่าหมีพระนครยังไงก็ต้องหาของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ปิดตรงนี้ได้ ปิดจากรีโมทได้ หรือจะเตะปิดเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เตะปิด นะฮะเตะปิด ใช้งานสะดวกครับ เดี๋ยวผมลองเปิดจากรีโมทให้ดูนะครับ รอเขาดูนิดนึงกดจากรีโมทก็กดแช่เหมือนตัวท็อปอะฮะ เปิดละ นะครับ ปิดตรงประตูได้ เดี๋ยวเตะให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง นะใช้งานสะดวก นะครับแค่นั้นปิดละ นะครับ ซึ่ง ง่ายกว่า step sensor ของตัวท็อปอีกนะครับผม ก็ด้านข้างนี้ก็จะมี ส่วนด้านข้างนะก็จะมีข้อฝาถังเป็นลำเงารับกับเบ้ามือนะครับ พวกนี้ นะฮะ โอเค ภายนอกคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวครับผมจะพาดูภายในแต่ลืมบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งคือเนี่ย ในชุดทำภายในดำเนี่ยผมจะทำเป็นสีดำเมทัลลิกซึ่งตัวนี้เวลาเจอแสงมันจะวิ้งเห็นไหมฮะผมทำเป็นสีของ Civic ตัวท็อป นะครับต้องบอกงี้สี Civic เนี่ยเมทัลลิกเขาเยอะนะครับพอเวลาเจอแสงเนี่ยสีจะออกแบบคล้ายน้ำเงินเลยนะครับเพราะตัวเมทัลลิกเขาเยอะมากนะครับตัวเนี้ย ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนมีนะ ที่อื่นเบิร์ glossy black ดำๆเงาๆธรรมดาใส่ให้นะครับแต่หมีพระนครต้องทำอะไรให้มันฉีกให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในของรถพี่เบญจวรรณ นะครับคันนี้ลูกค้าเนี่ย request ของแต่งที่ค่อนข้างเป็นของจำเป็นแล้วก็เรียบหรูดูแพงไม่หวือหวานะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายคันนี้ในการแต่งก็อาจจะเบาๆกว่าคันอื่นนะครับคันนี้ภายในมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากชุดจอครับ กล้อง306ชุดจอ Android พร้อมกล้อง360นะครับสามารถดูได้รอบคัน นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ติดดอกไม้หน้ารถเพราะลูกค้าเขามาขยับเลิกแล้ว นะครับสามารถกดดูได้ด้านข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาดูได้หมดนะฮะเป็นมุมรวมมุมกว้างมุมหน้ามุมหลังนะครับมุมบนนะครับหรือจะกดดูมุมสองฝั่งเพื่อดูมุมล้อเพื่อจะเลี้ยวได้นะครับผม อันนี้ดูด้านหน้าแบบมุมบนนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูภาพรวมของรถดูได้ทั้งหมดฮะตัวนี้นะครับหรือจะดูหน้าดูหลังอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับก็จะเป็น ข้างหลังให้แล้วก็พอเดินหน้าผมก็จะหน่วงไว้5วินาทีนะครับตัวนี้เหมือนเดิมในทุกคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับในจุดแดงๆตัวนี้ นะครับรถคันนี้จะถูกทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ยกล้อง360จะมีการบันทึกให้ตลอดเวลานะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ในการบันทึกเราสามารถเรียกดูได้ เนี่ยฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมตั้งไว้ว่า รถเนี่ยถ้าจอดแล้วเกิน2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับจะมีกล้องจะมีการบันทึกเป็นระยะระยะให้ด้วย นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราลองดูได้ง่ายๆเดี๋ยวเราลองดูอย่างไฟล์ น่าจะเป็นไฟล์แรกๆเมื่อคืนนี้มั้ง เนี่ยการจอดอยู่ในสต็อกของเมื่อวานเนี้ยไม่มีอะไรก็จะบันทึกให้หลังจากรถจอดไปแล้วเกิน2ชั่วโมง นะครับตัวนี้ ก็กล้องตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับมีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญคือบางทีเกิดเหตุอะไรเราสามารถมากดดูภาพได้นะครับตัวนี้ หลักๆนะครับหน้าจอ นะครับแล้วก็ด้านในก็จะสามารถดู YouTube ดูอะไรได้ปกติฮะ นะครับ YouTube ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ อ๋ออันนี้โทษทีผมยังไม่ได้ต่อเน็ตไว้นะครับต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับระบบ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ ต่อมาทางด้านล่าง เพื่อนๆดูจอก่อน นะครับ ต่อมาด้านล่างตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น เป็นรีโมทของกล่อง Ultra Boost ครับ ต้องบอกว่ารถหมีพระนครทุกคันไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดตั้งกล่อง Ultra Boost ตัวนี้กันทั้งนั้นเพราะอะไร ตัวนี้มันทำให้สมรรถนะรถมันเพิ่มขึ้นนะครับจาก150ม้าเป็น200ม้านะครับซึ่งผมลองเล่นๆนะจาก ECU ขับกลับมาที่โชว์รูมเนี่ยผมลองขับเล่นๆดูเนี่ยผมกดไมค์ดูว่าผมได้ทำประหยัดได้เท่าไหร่ 17.2 กิโลลิตรครับ ที่ผมขับมาลองดูจากระยะทาง40กิโลนะฮะตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเพื่อนๆดู ไม่ได้โม้ อ่ะเนี่ยจ้ะ นี่นะทริป A เดี๋ยวผมกดไล่ให้ดูนะ ทริป A ใช่ไหมผมใช้ระยะทางไป 43.7 กิโลอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยเห็นไหมฮะ 17.2 โลลิตรแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการขับที่ผมเน้นประหยัดสุดๆนะแล้วก็เจอรถติดน้อยมากนะครับแต่ถ้าการใช้งานจริงตัวนี้มันก็จะเป็นค่าตามเรียลไทม์มันอาจจะลดหลั่นกันลงไปมากจากน้อยกว่านี้นะครับแต่จะทำให้เห็นว่านอกจากแรงแล้วมันยังได้ประหยัดนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเดินคันเร่งปกติขับธรรมดาพวกนี้กล่องตัวนี้มันทำให้แรงม้ามันเยอะขึ้นเครื่องยนต์มันมีกำลังมากขึ้นเพื่อนๆจะใช้คันเร่งน้อยลงมันเลยทำให้ประหยัดนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็มากับตัวคันเร่งไฟฟ้าตัว power boost นะครับของ ECU เช่นกัน3ระดับ นะครับราคาย่อมเยาประหยัดนะครับตัวนี้ นะครับที่ติดตั้งให้นะครับต่อมาหัวเกียร์ลูกค้าก็สั่งอัปเกรดเป็นหัวเกียร์ตัวท็อปพร้อมฐานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบิกหัวเกียร์ตัวท็อปใส่ให้นะครับชุด ตัวนี้ทั้งหมดจะทำดำเมทัลลิกทั้งหมดนะครับ มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นจากเดิมๆของ Active ที่จะเป็นดำด้าน นะครับ พร้อมสวิตช์กระจก4บานก็จะทำเป็นดำเมทัลลิกทั้งหมดตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็ภายในเบาะอย่างที่พาดูตอนแรกก็เป็นสีไวน์แดง นะครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูสวิตช์ข้างๆมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ สวิตช์ด้านข้างที่ตั้งให้ลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับ เห็นตัวนี้ไหมตัวที่ไฟกระพริบนะอันนี้คือคันเร่งไฟฟ้าครับสามารถปรับได้3ระดับดูจากสัญญาณไฟกระพริบ นะครับต่อมานะครับตัวแรกที่เป็นตัว P ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเซ็นเซอร์หน้านะครับซึ่ง อย่างที่บอกนะครับติดตั้งให้เหมือนตัวท็อปนะครับประตูสวิตช์ที่2คือเปิดฝาท้ายนะครับไฟฟ้าจากในรถเปิดปิดได้จากในรถ สวิตช์ที่3ก็คือตัว คุมแอร์หลังนะครับถัดไปก็จะเป็นตัวปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าและขวาสุดก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าเพื่อให้สะดวกว่าสะดวกใช้งานกดปุ่มไหนตรงไหนใช้ปุ่มไหนบ่อยก็จะติดตั้งให้ตามตำแหน่งได้ นะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวพรมก็จะเป็นดำตะเข็บทองอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คร่าวๆคันนี้นะครับ มีการตกแต่ง โดยประมาณนี้ อย่างที่บอกครับก็ เน้นเรียบหรูเน้นของที่จำเป็นนะครับอะไรไม่จำเป็นทางคือลูกค้าทางพี่เบญจวรรณเขาก็ค่อนข้างผู้ใหญ่นะตำแหน่งหน้าที่การงานก็สูงนะครับเขาก็เลยเน้นอะไรที่ดูแล้วไม่หวือหวาไม่ใช่วัยรุ่นจนเกินไปซึ่งอย่างที่บอกครับก็ลูกเพื่อนๆสามารถพวกนี้สามารถเลือกได้ทุกแบบสามารถคัสตอมได้ทั้งหมด นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของรถคันนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแถมท้ายให้นิดนึงอย่างรีโมทตัวนี้นะครับ นอกจากใช้งานผ่านแอปได้แล้ว แอปเนี่ยผมเคยทำไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้ก็ยังสามารถสตาร์ทรถได้จากรีโมทนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือรถล็อกนะครับ กดปุ่มบนแช่จนไฟกระพริบเดี๋ยว เครื่องยนต์สตาร์ทติดเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ยรถก็จะ แอร์ทำงานนะครับ มาขึ้นรถรถก็จะเย็นนะครับและที่สำคัญประตูยังล็อกอยู่นะ แต่แนะนำว่าควรจะดับทุกครั้งดับก่อน นะครับ ไฟกระพริบปุ๊บเครื่องยนต์ดับ นะครับ แล้วก็ปลดรถปลดล็อกขึ้นรถใช้งานได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลของคันนี้ก็โดยประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจ หรือต้องการข้อมูลต้องการ สอบถามรายละเอียด สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ และยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วผมจะพยายามหาแนวทางต่างๆ แต่ละคัน ที่ลูกค้าสามารถเลือก custom รถตัวเองเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกที่จะตกแต่งรถตัวเองนะครับ ยังไงก็คร่าวๆประมาณนี้ขอลาไปกับรถของพี่เบญจวรรณกับคันนี้นะครับผมโอเค สวัสดีครับ
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler, I go. Got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, flow past, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, I'll be eating Kobe steak hot. La da da, got that fish sushi grade raw. La da la.